ถึงหกความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริงอยากไฮไลท์สีเหลืองทุกอันเลยอะ เพราะนั่นแหละคือนิยามของความรักในคริสเตียน ถ้าเราเริ่มไม่อดทนกับใครแล้วแสดงว่าความรักของเรามันลดลง เราต้องอดทน รอที่พระเจ้าจะเปลี่ยนเขาเอเมน เราต้องมีใจปราณีด้วย ถ้าเราเริ่มใจร้ายกับใครแสดงว่าเราไม่ใช่ความรักในนิยามของพระเจ้าและเราต้องไม่อิจฉาโอ้ยเต้เขาได้เจ็ดหลักเหรอ ถ้าพี่นกอิจฉาเต้แสดงว่าไม่ได้รักเต้ แต่เราจะชื่นชมยินดีโหเจ็ดเจ็ดหลักเหรอเดี๋ยววันนี้แค่เจ็ดไปด้วยเจ็ดไปด้วยกัน แล้วเราก็จะไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองใส่กันแล้วเราก็จะไม่หยาบคาย ไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวมีอะไรแบ่งปันซึ่งกันและกัน โกรธได้แต่ทำบาปเมื่อรู้ตัวว่าโกรธก็รีบตั้งสติ ให้ขอพระวิญญาณให้เราหายโกรธให้เราให้เราหายดี มันมีได้พี่น้องแต่ว่าเราต้องถอยออกมาตั้งสติ แล้วค่อยสตาร์ทแต่ถ้าเราแบบฉุนเฉียวเลยแสดงว่าเรารักน้อยละถ้าเรายังไม่กลับใจถ้าเราไปด้วยอารมณ์ร้อนแสดงว่าเรารักน้อย หรือมันไม่ใช่นิยามความรักของพระเจ้าแล้วเราไม่จดจำความผิดด้วยเราต้องทิ้งอดีตและเราจะไม่ไม่จำว่าเขาทำอะไรผิดแต่เราจะมีความหวังใจว่าเขาจะเปลี่ยนไปใหม่โอเคไหมคะ เราจะไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีใครสักคนทำผิดเราเตือนเขาตรงๆด้วยความรัก พูดความจริงด้วยความรัก แต่ก็ต้องขอพระวิญญาณนำนะ ไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรม และต้องขอพระปัญญาในการเตือนด้วยคือเราขอพระปัญญาในการเตือนให้เราชื่นชมยินดีในความจริง